มีโครงการหนึ่งน่าสนใจนะ ชื่อว่าฉลาดทำบุญ เติมสุขทุกวัน เป็นการทำบุญที่แม้จะไม่มีเวลา เข้าวัด นะแต่ก็ ทำได้ โครงการนี้เนี่ยนะ มูลนิธิเครือข่ายพุทธิกานี่เขาเป็นเจ้าภาพผู้จัด อาตมาก็ไปช่วยงานมูลนิธินี้อยู่ เดือนสิงหาเนี่ยนะหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหา เขาจะมี การ เชิญชวน จิตอาสาวัยอิสระ ไปช่วยงานที่สถาบันประสาทวิทยา อาทิตย์ละครั้ง หลายคนสงสัยวัยอิสระนี่คืออะไรนะ คือวัยที่มีอิสระในการใช้ชีวิต ไม่ต้องพะวงเรื่องการทำงานหรือการหาเงินแล้ว สำหรับคนทั่วไปก็หมายถึงวัยเกษียณนะ แต่จริงๆวัยวัยอิสระนี้นี่ก็ ไม่ต้องรอให้เกษียณก็ได้เพราะเพราะบางคนก็อาจจะเกษียณก่อนหน้านั้นแล้ว วัย อายุห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบปีนะ เขารับ มาเป็นจิตอาสา อำนวยความสะดวกที่สถาบันประสาทวิทยาที่กรุงเทพ เพราะว่า สถาบันประสาทวิทยาเนี่ยก็มี คนป่วยเยอะ และจำนวนไม่น้อยนี่ก็มาจากต่างจังหวัด หรือไม่ก็มีฐานะยากจน ไม่คุ้นเคยกับโรงพยาบาล พอ หมอนัดให้ไปโรงพยาบาล บางที ทำตัวไม่ถูกนะ ไม่รู้จะเข้าช่องไหน นะไปหาหมอที่ ชั้นไหน ที่ผ่านมานี่ก็มีจิตอาสาเนี่ย เรียกว่าจิตอาสาอำนวยความสะดวก นะ พา ผู้ป่วยหรือญาติเนี่ย ไปตามจุดต่างๆนะ ที่หมอหรือพยาบาลแนะนำ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีจิตอาสาประเภทนักเรียนนักศึกษานี่มาช่วยเยอะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นช่วงปิดเทอมพอช่วงเปิดเทอมแล้ว จิตอาสาที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ไม่มีละหรือมีน้อยมาก แต่ว่าความต้องการจิตอาสาที่จะไปช่วยเหลือญาติและผู้ป่วยก็ยังมีอยู่เยอะ เขาก็เลยนะ เปิดรับจิตอาสาวัยอิสระ นะ คือ วัยที่ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วแล้วก็ไม่มีภารกิจการงาน ซึ่งส่วนใหญ่ก็อายุประมาณนี้แหละ ห้าสิบไปถึงเจ็ดสิบ ปี นะ ก็จะเปิดรับสมัครเดือนนี้นะ แล้วก็เวลาทำงานก็คือ ช่วง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหา เป็นจิตเป็นจิตอาสาแค่อาทิตย์ละวันคือวันพฤหัส ช่วง เจ็ดโมงถึง สิบโมง เพราะนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งก็เป็นจิตอาสา สี่ครั้ง หรือใครทำมากกว่านั้นก็ได้ อันนี้ก็ทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะ แล้วก็มีจิตอาสาหลายคนนะอายุก็บ้าแล้วเกษียณแล้ว แต่ก็ติดใจนะ มาเป็นจิตอาสาอยู่เรื่อยๆจนบางทีกลายเป็นพี่เลี้ยงไปเลยก็มี มีคนหนึ่งนี่ มาบ่อยมากนะสถาบันประสาทวิทยาเนี่ย ตื่นแต่เช้า ไปโรงพยาบาลสถาบันประสาทวิทยา นะ เพราะว่าต้องไปก่อนผู้ป่วยและญาติก็คือ ก่อนเจ็ดโมงนั่นแหละ เดินทางก็ไกล ทั้งขาไปและขากลับแล้วก็ทำงานเกือบทั้งวัน ที่จริงไม่ไม่ต้องทำงานเกือบทั้งวันก็ได้นะทำแค่ช่วงเช้าแต่ว่า โยมคนนี้เนี่ยนะแกชื่อหน่อยนะ แกชอบมาทำงานทั้งวันเลย เพราะไม่มีภารกิจ หรือความรับผิดชอบในครอบครัวแล้ว ก็บอกเคยมีคนถามกันเหนื่อยไหมแกบอกมันวัดไม่ได้หรอก เพราะว่ามันมีแต่ความปิติมีแต่ความสุข มีความเหนื่อยก็เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้สึกนะเพราะว่าความสุขความปิตินั้นมันมาแทนที่ ก็มีความสุขมากนะที่ได้ช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ตอนที่มานี่ไม่รู้นะว่าโอ้มีคนลำบากยากจนเยอะ บางคนเงอะงะ แกก็อาศัยได้เรียนรู้ภาษากายนะ ไม่ต้องถามนะเห็นอากัปกิริยาก็รู้แล้วว่า ไปไม่ถูกไปไม่เป็นนะ แกก็เข้าไปหาเลยนะ ถามว่าต้องการคนช่วยไหม นะ บางทีอยากจะให้ไปตรวจเลือดบางทีอยากจะให้ไปทำบัตร ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะเข้าช่องไหนไปทางไหน แบบนี้เยอะเลยเพราะโรงพยาบาลนี่เป็นที่ที่ คนต่างจังหวัดนี่เขา กลัวมากนะตื่นนะ บางคนนี่จะมาโรงพยาบาลนี่ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเลยนะ นะ เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ยังไม่นับประเภทว่าต้องเสียเงินเสียทอง ค่าเดินทาง มาโรงพยาบาลแต่เช้า จิตอาสาเนี่ยอย่างโยมหน่อยนี่แกก็พาไป นะตามจุดต่างๆแล้วบอกมีความสุขมากช่วยทั้งผู้ป่วยและญาติแล้วก็ช่วยทั้งหมอและพยาบาล หมอและพยาบาลเจ้าที่ก็ทำงานหนักแล้ว ผมดีใจที่ได้ช่วยผ่อนภาระของเขา ไม่มีโยมคนหนึ่งนะ เป็นผู้หญิง อายุก็ เกือบหกสิบแล้ว แกก็มีความสุขนะกับกับการที่มาเป็นจิตอาสาเนี่ย แกบอกนะมาแล้วเนี่ย มันทำให้ลืมความทุกข์ของตัวเลยนะ เพราะว่าไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป แกบอกว่าคนเราเวลามีความทุกข์อ่ะ ก็เพราะหมกมุ่นกับตัวเองมากไป แต่พอ ไปสนใจช่วยเหลือคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เขาทุกข์กว่าเรานี่ มันลืมความทุกข์ของตัวเองเลย และพอลืมความทุกข์แล้วนี่ ความสุขมันก็ เข้ามาสู่จิตใจของเราได้ง่าย เพราะนั้นเนี่ยแกจะมี เรียกว่าความสุขมากนะกับการที่ได้ไปเป็นจิตอาสา และอย่างหนึ่งที่แกได้คือได้เห็นสัจธรรมนะ สัจธรรมของชีวิต ความเจ็บความป่วย บางคนอายุก็ไม่มากนะ แต่ก็ป่วย แต่บางคนก็อายุมากอายุ ไล่ๆกับตัวเอง มันก็เตือนใจตัวเองนะว่าเออสักวันหนึ่งเราก็ต้องป่วยเหมือนกัน มันทำให้เห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตรวมทั้งได้ตระหนักว่าโอ้ยมีคนที่เขายากจนกับเราลำบากกับเราเยอะเลย นะ แต่ก่อนไม่รู้นะ คนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้มันช่องว่างระหว่างคนมีกับคนไม่มีมันห่างกันมาก ระหว่างคนเมืองกับคนชนบทนี่ห่างกันมาก อย่างหลายคนที่ไม่รู้เลยนะคนที่เข้ามาโรงพยาบาล โอ้เขาลำบากจริงๆนะ แม้แต่อาหารกลางวันยังไม่มีจะกินเลย นะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยสถาบันประสาทวิทยาจึงมีนะ โครงการอีกโครงการหนึ่งนะ ปันกันอิ่ม นะใครที่ไม่มีเงินเนี่ย สังคมเจ้าที่สังคมสงเคราะห์ก็จะสังเกต ก็จะให้คูปอง ผู้ป่วยหรือญาติก็คูปองเนี่ยไป ไปรับ อาหารจากร้านที่เขาอยู่ในโครงการนี้ ตอนนี้เนี่ยมีคนให้เงินอุดหนุนโครงการนี้เนี่ยทั้งที่ สถาบันประสาทวิทยาโรงพยาบาลวัดราชวิถีนี่ พอสมควรแล้ว แต่จิตอาสานี่ยัง ยังขาดอยู่นะโดยเฉพาะที่เป็นผู้ใหญ่วัยอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือโอกาสเชิญชวนนะ เพราะว่า ใครที่ได้ไปเป็นจิตอาสาแล้วเนี่ยหลายคนประทับใจมาก เพราะได้เห็นสัจธรรม ได้ เติมเต็มความสุข ให้กับจิตใจของตัวเอง แล้วก็ทำให้ลืมความทุกข์ที่มัน รบกวนจิตใจ โยมหน่อยนี่แกบอกนะโอ้มันเราได้เห็นเลยนะว่าการทำปัจจุบันให้มีคุณค่านี่มันสำคัญมาก ยิ่งเป็นไม้ใกล้ฝั่งนี่ถ้าไปนึกถึงอนาคตมากนี่มันทุกข์นะ มันเป็นเวลาที่ น้อมใจอยู่กับปัจจุบัน และการอยู่กับปัจจุบันที่ดีที่สุดคือการทำปัจจุบันให้มีคุณค่าด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น แล้ว ความสุขมันก็จะ มาเติม จิตใจของเราเรียกว่าเติมเต็มชีวิต เติมเต็มจิตใจให้มีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนี่ก็ ถ้าเป็นวันอิสระนี่ก็ไปสมัครได้นะติดต่อได้ที่ มูลนิธิเครือข่ายพุทธิกา ทาง Facebook ทางเว็บไซต์ก็ได้ เอาเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วเอปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวาชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสิบประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด